สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน วันนี้เราจะพาไปเที่ยวตลาดเช้าหน้าเขากัน ไปดูกันเลยว่าตลาดเช้าเขามีอะไรขายกันบ้าง วันนี้ก็จะเหมือนคล้ายๆกับตลาดทั่วไปจะมีผลไม้ กับข้าว ขนม ผักสด อาหารทะเล อันนี้ก็จะเป็นกับข้าว ตลาดเช้านี้จะขายหน้าโรงเรียนจึงจะมีกับข้าวแล้วก็มีข้าวสำหรับเด็กๆด้วย อันนี้ก็จะเป็นอาหารทะเล บรรยากาศโดยทั่วไปอากาศดีมาก เย็นสบายๆ ขอแวะซื้อกะปิแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นอาหารแห้ง มีผักมีผลไม้
กำเท่าไหร่คะ
ซื้อกะเพรากำละ5 บาท มีของใต้ด้วยนะ มีสตอ แล้วก็เดิน โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้ ขอแวะซื้อมะนาวสักแป๊บ มะนาวถุงละ20 บาท ใครผ่านไปผ่านมาแวะได้ที่หน้าโรงเรียนมะเดื่อทอง จะมีทุกวันจันทร์เท่านั้น มีตอนเช้า น่าจะถึงประมาณสัก 8-9 โมง
ซื้อไปดิ
ขอแวะซื้อละมุดแป๊บหนึ่ง ละมุดกรอบๆ หวานๆ ลูกโตๆ
เอาโลนึงอะค่ะ
กิโลละ50 บาทเท่านั้น ไม่แพงเลย ซื้อของเสร็จแล้วเราก็ไปแล้วนะ เจอกันใหม่บ๊ายบาย
บ๊ายบาย